สุภโชคเป็นไพ่เด็ดซัปโปโรเจอซางันโทสุต้องชนะเท่านั้น ขณะที่เอกนิษฐ์ถึงเวลาบินไปลุยอุราวะเจลีก รวมไปถึงช็อกจัดเชลซีโดนลิเวอร์พูลปาดไคเซโดหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยในช่วงแรกนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี อย่างเกรนเน่กราโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่มมากกรัมเพียงแค่ เจ็ดสิบ แคลนะครับ มี สอง รสชาติให้เลือกทานนะรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาคลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของนักเตะไทยในการค้าแข้งเจลีกนะครับ ผมขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวฟุตบอลต่างประเทศกันก่อน เป็นข่าวที่ช็อกผมมากๆ อย่างที่ทราบเนี่ยผมเป็นแฟนบอลเชลซีนะคุณผู้ชมใน channel ต้องซุย และกำลังที่จะลุ้นซื้อกองกลางคนใหม่เข้ามา เพราะปีนี้เชลซีเนี่ยเสียนักเตะในตำแหน่งกองกลางเยอะมากนะครับ เมสันเมาท์ มาเตโอโควาซิช เอ็นโกโลกองเต้ คายฮาแวร์ตคือเสียไปหมด มันเหลือนักเตะที่ใช้งานได้คือ เอนโซ เฟอร์นันเดส คอนอร์ กาลาเกอร์เท่านั้นนะครับ เชลซีก็มีข่าวที่จะดึงกองกลางคนใหม่คือไคเซโด มิดฟิลด์ตัวรับจากไบรตัน แต่ก็มีการพูดคุยกันยื้อกันไปยื้อกันมาเพราะไบรตันเนี่ยตั้งค่าตัวไคเซโดสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ด้วยกัน ซึ่งผมก็มองว่าแม่งโคตรจะแพงอ่ะสำหรับไคเซโด แต่เชลซีก็ไม่มีทางเลือกต้องซื้อมาให้ได้ เพราะไม่มีกองกลางแล้ว แล้วเขาขาดมิดฟิลด์ตัวรับแบบนี้นะครับ ล่าสุดโอ้เป็นข่าวที่ช็อกหลังจากเชลซีคุยมาอย่างยาวนาน กลายเป็นว่าเชลซีกับไคเซโดกำลังจะแห้วแล้วครับคุณผู้ชม เพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ล่าสุดเขาบอกว่าทุ่มเงิน หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ให้กับไบรตันเพื่อคว้าไคเซโดมาร่วมทัพ โอ้โห กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลกลับมาทุ่มอีกหนึ่งครั้ง เพราะปัญหาของลิเวอร์พูลก็เหมือนเชลซีคือปล่อยกองกลางเยอะมาก ฟาบินโญ เฮนเดอร์สัน ก็ต้องหาคนใหม่เข้ามาทดแทน และเขาก็มองไปที่ไคเซโด แล้วก็รวดเร็ว คือลิเวอร์พูลอ่ะ เวลาเขาอยากได้ใครจริงๆ เขาจะรวดเร็วแบบนี้ เขาจะทุ่มเลย หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ ก็เรียกได้ว่าทำเอาเชลซี แฟนบอลเชลซีก็ค่อนข้างช็อก แล้วก็เซ็งเหมือนกัน แฟนบอลเชลซีไม่ได้กองกลาง ส่วนลิเวอร์พูลช็อกที่เจ้าของเนี่ยกล้าทุ่มขนาดนี้ ซึ่งเป็นค่าตัวสถิติของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเชลซีไม่ได้ไคเซโดเนี่ย เห็นมีข่าวกำลังจะได้ไทเลอร์อดัมกับลาเวียก็จะเป็นสองกองกลางวัยรุ่นจากลีดแล้วก็เซาแธมป์ตันมาร่วมทัพ เดี๋ยวรอดูว่าเข้ามาเนี่ยจะมาทดแทนการที่ไม่ได้ไคเซโดหรือเปล่า แต่ถามผมเนี่ยร้อยล้านเนี่ย ผมพูดเสมอ เอาร้อยล้านตรงเนี้ย ไปยื่นคิมมิดกอเลตก้า อะไรประมาณนี้ มีสิทธิ์ลุ้น เอออ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่แฟนบอลเชลซีอย่างผมอยากจะมาระบาย แล้วก็ขอด่าทีมงานซื้อขายนะโอ้โหมันช้าเหลือเกิน นี่ฤดูกาลจะเปิดแล้วนะครับ กองกลางเชลซีที่ใช้งานได้จริงๆเนี่ย กาลาเกอร์กับเอนโซ นอกนั้นเนี่ยน่าจะปวดหัว อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเชลซีของพวกเราจะเป็นยังไง อ่ะนี่อัปเดตเรื่องของเชลซีกันก่อนนะครับ ช็อกเหมือนกันตื่นมาเจอลิเวอร์พูลปาดหน้า ดึงไคเซโดไปร่วมทัพนะครับ จากนั้นก็อยากไปพูดถึงเรื่องราวของนักเตะไทยในเจลีกกันหน่อย ล่าสุดฟุตบอลเจลีกก็ยังคงแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับ ดูโปรแกรมแข่งขันกันหน่อย สิบสอง สิงหาคมนะครับ มีถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ดู สาม คู่ผ่านทาง YouTube ของสยามสปอร์ตนะครับ ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรต้นสังกัดของน้องเช็คจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซางันโทสุนะครับ เวลาเที่ยงตรงนะ แล้วก็คาวาซากิฟอนตาเล่เปิดบ้านเจอกับวิเซลโกเบนี่เป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยต้องดูเลยครับ แล้วก็มารินอสเจอกัมบะโอซาก้า ห้าโมงครึ่งด้วยกัน แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยมีถ่ายสองคู่ นาโกย่าเจอคาชิมะแอตเลอร์ สี่โมง แล้วก็ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเจอกับอุระวะเรดเดมอน สี่โมงเย็นเช่นเดียวกันติดตามกันได้ ไปพูดถึงเรื่องราวของน้องเช็คสุประโชคสารชาติกันหน่อย เกมล่าสุดเนี่ย เป็นตัวสำรองลงมาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยเล่นได้ดีกว่าตัวจริงอีกนะครับ สามารถเชื่อมเกมจ่ายบอลได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมจ่ายเพื่อนร่วมทีมยิงสองครั้งเลยสำหรับสุประโชคแต่ทว่าไม่ได้ประตูเพราะยิงไปติดบล็อกยิงออกบ้างเพราะว่าสุประโชคเขาเล่นได้อยู่แล้วแล้วก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าซัปโปโรตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาคือเรื่องของเกมรับที่ เละเทะสุดๆเกมล่าสุดเจอคาชิมะเล่นไปไม่ถึงหนึ่งนาทีเล่นไปสิบกว่าวิโดนยิงประตูที่เตรียมมาทุกอย่างก็พังทลายหลังจบเกมนั้นมีรายงานนะครับเปโตวิชหัวร้อนมากด่าผู้เล่นในเกมรับยับเยินและเขาบอกว่าพยายามจะแก้ไขให้ดีขึ้นไม่รู้จะแก้ไขดีเปล่าเพราะว่าเกมรับ ผู้เล่นเจ็บประตูอย่างซูเกโนะก็เจ็บอีกนี่คือปัญหาแต่การเปิดบ้านเจอซางันโทสุแฟนบอลไม่ยอมให้ซัปโปโรพ่ายแพ้แล้วนะครับเกมนี้เปโตวิชต้องพาทีมเก็บชัยชนะให้ได้เพราะตอนนี้ซัปโปโรไร้ชัยมาหลายเดือนแล้วนะที่ไม่สามารถจะเก็บชัยชนะในเจลีกได้นะครับ ส่วนสถานะของน้องเช็คสุประโชคสารชาติในทีมตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าหลังจากตัวหลักกลับมาโอกาชิวะอาโอกิกลับมาปุ๊บสุประโชคของเราโอ้โหตอนนี้กลับไปเป็นตัวสำรองที่เป็นตัวสำรองเบอร์ต้นๆที่กำลังจะถูกส่งลงสนาม คืออย่างที่บอกนะครับว่าไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนเปโตวิชก็ยังมองว่าสุประโชคยังไม่พร้อมที่จะเป็นกำลังหลักระยะยาวนะครับ คือผมมองว่าฟุตบอลซัปโปโรนะตอนเนี้ยไอแนวรุกตัวบนสามตัวบนน่ะเล่นค่อนข้างเห็นแก่ตัวไปหน่อย คือถ้าเกิดเขาเล่นเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นกว่านี้เขาจะยิงประตูได้อย่างยูยะอาซาโนะนี่ไม่ยิงมาหลายเกมแล้วนะแล้วก็ยิงอย่างเดียวไม่ไม่ไม่มีน้ำใจให้เพื่อนร่วมทีมเลย เช่นเดียวโอกาชิวะและโคมาอิผมมองว่าถ้าสามคนเนี้ย แบ่งปันกันหน่อยจ่ายกันง่ายๆกันหน่อยเหมือนที่ตัวสำรองลงไปมักจะทำเนี่ยอย่างสุภโชคยูกิโคบายาชิเนี่ยที่แบบจ่ายกันง่ายๆมันสามารถสร้างสรรค์โอกาสยิงได้เยอะขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็รอดูนะครับว่าจะใจ ใจกว้างขึ้นมากหรือเปล่าสำหรับสามแนวรุกแต่สุภโชคเนี่ยรอโอกาสนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนแรกเป็นตัวหลักใช่ไหมตอนนี้เป็นตัวสำรองที่จะถูกส่งลงสนามเบอร์ต้นๆถ้าเกิดเกมตื้อนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันก็กลายเป็นไพ่เด็ดแล้วผมว่ามองว่าเกมเนี้ยเปตูจะใช้งานสุภโชคสักประมาณสามสิบนาทีในช่วงครึ่งหลัง ผมว่าสุภโชคมีประโยชน์ในเกมแบบนี้เจอซางันที่เขา เขาแบบเล่นเกมรับเหนียวๆจะเลี้ยงตะบี้ตะบันเข้าไปยิงมันยากและต้องมีการเล่นร่วมกันซึ่งผมว่าสุภโชคการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมดูดีเพราะฉะนั้นรอลุ้นแล้วกันสุภโชคจะเป็นไพ่เด็ดให้กับซัปโปโรได้หรือไม่อย่างที่บอกว่าซัปโปโรไม่มีทางเลือกอื่นต้องชนะเท่านั้นถ้าไม่ชนะเนี่ยสถานการณ์ของเปโตรวิชก็สั่นคลอนเหมือนกันนะครับ เจ็ดแปด นัดแล้วนะเอออ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะครับนี่ก็เรื่องราวของสุภโชคนะให้กำลังใจน้องเช็คกันเจ้าตัวก็มุ่งมั่นทุ่มเทเต็มร้อยแหละเดี๋ยวผมจะไปหาน้องเช็คด้วยในช่วงปลายเดือนนี้นะครับไปดูการซ้อมไปทำคอนเทนต์ต่างๆเดี๋ยวติดตามกันได้ใน channel ต้องซุยยาวๆให้กำลังใจน้องเช็คกันติดตามกันวันเสาร์นี้เที่ยงตรงหวังว่าสุภโชคลงไปจะโชว์ทีเด็ดได้เหมือนเดิมยิงประตูหรือแอสซิสต์นะครับเรียกความมั่นใจแล้วก็บอกเลยว่าเขาสมควรที่จะได้รับโอกาสเยอะสำหรับสุภโชคนะแล้วก็ทิ้งท้ายคลิปนี้กันที่เรื่องราวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยหลายคนสอบถามผมเข้ามาเยอะมากๆว่าเมื่อไหร่บุ๊กจะได้ไปอุระวะสักที หลังจากมีการประกาศจากทั้งสองสโมสรทั้งเมืองทองและอุระวะแล้วว่าอุระวะยืมตัวบุ๊กเอกนิษฐ์ไปค้าแข้งด้วยสัญญายืมตัวหกเดือนแต่ก็ยังไม่ได้ไปใช่ไหมล่าสุดเอกสารต่างๆวีซงวีซ่าผ่านหมดแล้วนะครับกำหนดการบินของเอกนิษฐ์ในการไปล่าฝันเจลีกกับอุระวะเรดไดมอนด์ออกมาแล้วซึ่งบุ๊กเดี๋ยวจะเดินทางไปญี่ปุ่นในวันเสาร์ที่สิบสองสิงหาคมนี้เวลา สามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับเรียนเชิญแฟนคลับแฟนบอลเมืองทองแฟนเอกนิษฐ์ไปให้กำลังใจเดินทางไปส่งเจ้าบุ๊กกันได้เวลาที่เจ้าบุ๊กจะอยู่หน้าเกตเนี่ยคือ หกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มตรงที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เอ็น เอช แปดห้าศูนย์ เที่ยวบินนะแล้วก็ที่เช็คอินคือ คิว อย่าลืมนะครับไปส่งกำลังใจให้กับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันได้ไปครั้งนี้ไม่ง่ายแต่ตัวบุ๊กเองผมไปเจอน้องมาสู้เต็มที่อยู่แล้วเพราะนี่คือความฝันของเขาที่อยากจะไปเจลีกและอุระวะอย่างที่บอกว่า เขาเสริมนักเตะใหม่มาเยอะอาเบะนากาชิมะแต่เท่าที่ดูฟอร์มเนี่ยสองคนนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอกนิษฐ์ไปถ้าปรับตัวได้ไวเดี๋ยวโอกาสก็มีนะครับและอุระวะเนี่ยเขามีโปรแกรมลงเล่นเยอะฟุตบอลถ้วย อาร์ เอฟ แชมเปี้ยนลีกฟุตบอลลีกอีกนะครับแล้วเหมือนว่าสกอร์ซ่าก็ชื่นชอบในสไตล์ของเจ้าบุ๊กด้วยเพราะฉะนั้นไปลุ้นกันอย่างแรกเลยนะสิ่งที่น้องบุ๊กต้องทำคือปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับฟุตบอลเจลีกจากนั้นมีชื่ออยู่ใน squad ทีมให้ได้ก่อนการที่จะไปลงตัวจริงเลยมันแทบเป็นไปไม่ได้มันยากแต่เนี่ยไล่ที step มีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองได้รับโอกาสเล่นเป็นตัวสำรองทำได้ดีเราค่อยคาดหวังกับการเป็นตัวจริงแต่ผมว่าฤดูกาลนี้มันยากเต็มที่คือเป็นทีเด็ดลงเป็นตัวสำรองแบบนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นให้กำลังใจกันซึ่งบุ๊กไปในครั้งนี้เขาไม่ได้กลัวอะไรเลยเขาบอกว่ามันเป็นความฝันของเขาเขาพร้อมสู้มากเพราะฉะนั้นกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยส่งไปถึงเขาเยอะๆสำหรับน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็ติดตามถ่ายทอดสดอุระวะทุกนัดได้ผ่านทางสยามสปอร์ตแล้วก็เมืองทองนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันและที่สำคัญนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกนเน่กาโนล่าบาพัดน่าอร่อยมากขึ้นประโยชน์มากขึ้นโปรตีนเพิ่มมากกรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลมีสองรสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ